สวัสดีครับสำหรับตอนนี้ก็จะเป็นการสาธิตการเขียนโปรแกรม Phaser เพื่อที่จะใช้ตัวละครที่สร้างด้วย Spriter นะครับ หลังจากตอนที่แล้วเราได้ทำการสร้างตัวละครแล้วนะครับ ใน ตอนนี้เราจะทำการ สร้างโปรเจกต์ใน Phaser เพื่อที่จะโหลดเอาตัวละครเนี่ยมาแสดงผลนะครับ เริ่มต้นเราก็จะสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งมันก็จะมีโค้ด generate ไว้ให้เรา แต่เราจะลบตัวโค้ดเดิมออกก่อนนะให้เหลือเฉพาะ ฟังก์ชัน create นะครับ แล้วก็ สร้างฟังก์ชันอัปเดตขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะเพื่อที่จะใช้งาน ขั้นแรกนะเราก็จะโหลดเอาไฟล์ ตัว ไฟล์จากโปรเจกต์ของ Spriter ที่เราสร้างไว้นะเอามา เข้ามาที่ ไฟล์งานของเรานะครับ ซึ่งไฟล์โปรเจกต์เนี่ยเราจะต้องเซฟให้เป็นแบบ JSON นะครับ เราก็โหลดมาไว้ที่ตัวโปรเจกต์ของเราก่อน ไฟล์โปรเจกต์ของ Spriter จะประกอบด้วย 2 ส่วนใหญ่ๆก็คือตัวที่เป็นไฟล์ JSON แล้วก็ไฟล์ที่เป็น path ของมันนะครับ ที่เป็นรูปภาพ เราจะเอารูปภาพเนี่ยมารวมกันให้เป็นไฟล์เดียวนะครับ เนื่องจากว่าไฟล์เดิมของตัว Spriter จะมีไฟล์รูปภาพจำนวนมากนะครับ เราจะมาแพ็กรวมกัน โดยใช้ตัว Atlas นะครับ เมื่อแพ็กรวมกันเสร็จแล้วก็จะได้ไฟล์ ที่เป็น PNG อยู่ไฟล์เดียว แล้วก็มีไฟล์ JSON ที่เป็นตัว อธิบายรายละเอียดในไฟล์ Atlas นั้นนะครับ ดังนั้น ตัวไฟล์ Project Spriter ทั้งหมดเนี่ยที่เราจะใช้งานเนี่ย จะมีทั้งหมดอยู่ 3 ไฟล์ก็คือ ไฟล์ที่เป็น .scon นะซึ่งเป็นไฟล์ของ Project Spriter แล้วก็ไฟล์ Atlas ก็คือตัว PNG แล้วก็ไฟล์ .json นะครับ เมื่อเราสร้างไฟล์เสร็จแล้วเราก็จะมา เข้าไว้ในตัว Asset Pack นะเพื่อที่จะเรียกใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เราก็จะโหลดเข้ามานะครับ โหลดไฟล์ JSON เข้ามาก่อน แล้วก็โหลดไฟล์ตัว Atlas นะ เมื่อโหลดเสร็จแล้วก็จะมาเขียนโค้ดนะ แต่ว่าตัว Phaser เองเนี่ยปกติตัวพื้นฐานมันจะไม่มีคำสั่งในการโหลดข้อมูลจากตัว Spriter เราจะ ใช้ library นะครับก็คือเป็นตัวคำสั่งที่ใช้ในการโหลด เล่นตัวไฟล์ Spriter นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์นะ ในตัว ไฟล์ spriter.js เนี่ยจะมีคำสั่งที่จะ ให้เราเรียกใช้งานนะครับ ซึ่งจะถูกเขียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้อง include เข้ามานะครับ include เข้ามาที่โปรเจกต์ก็คือไปแก้ไฟล์ index.html แล้วก็ include ตัว spriter.js เข้ามา เมื่อ include มาแล้วนะเราก็จะสามารถใช้งานคำสั่ง ในการเรียกใช้ตัวละครออกมาแสดงผลได้คำสั่งก็ ง่ายๆนะครับคือ เราจะต้องรู้ว่าไฟล์ ตัวละครที่เราจะเอามาใช้ชื่ออะไรนะครับ ตัวอย่างเช่นผมจะเอาตัว Tiger มาใช้งานนะครับ ผมก็จะตั้งชื่อตัวแปรก่อนเราก็ใช้คำสั่ง @spriter ซึ่งเป็นคำสั่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ เราก็ต้องใส่ชื่อ ไฟล์ที่เป็น .scon นะซึ่งไม่ต้องใส่นามสกุลให้มันนะ ใส่เพราะชื่ออย่างเดียว แล้วก็ไฟล์ ที่เป็น image atlas นะแล้วก็ชื่อของตัวละคร ระบุตำแหน่ง x y ด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ลองแสดงผลดูนะก็จะ ถ้าเขียนถูกต้องก็จะได้ ตัวละครมาโชว์บนจอภาพนะครับ อาจจะลองเปลี่ยนชื่อตัวละครดูเป็นตัวผู้เล่นดูนะครับที่เป็นตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครตัว Iceman นะครับ ซึ่งจะเป็นรูปคน แต่ว่าตัวมันจะใหญ่มากนะครับ จะต้องมีการย่อลงมานิดนึง เราสามารถที่ใช้คำสั่ง scale นะครับ เซตค่า scale ให้มันเล็กลงได้ เดี๋ยวผมจะลองเซตเป็น 0.3 ดูนะครับ มันก็จะเล็กลง เหลือแค่ 30% นะของรูปเดิมนะครับ ลอง refresh ดูนะครับ ก็จะ ตัวเล็กๆนะเล็กลงมานะครับ ลองเปลี่ยนเป็น 0.5 เหลือครึ่งนึงนะ ของรูปเต็มก็จะเป็นรูปนี้นะครับ เห็นว่าการใช้งานก็จะคล้ายๆกับการใช้ตัว sprite ปกตินะครับ แต่ว่าตัว Spriter เนี่ยจะมีลักษณะการ ใช้งานที่ มันจะมีความประหยัดพื้นที่มากกว่านะเพราะว่า มันจะใช้ภาพร่วมกันหลายๆเฟรมนะครับ แต่ถ้าเป็นใช้ตัว sprite ปกติเนี่ยจะเป็น เฟรมละรูปเฟรมละรูปภาพนะครับแต่ถ้าเกิดใช้ตัว Spriter เนี่ย มันจะเป็นการเอารูปภาพมาเรียงต่อกัน แล้วก็จัด โครงสร้างนะครับทำให้ มันสามารถที่จะประหยัด memory ได้มากนะ คือสามารถสร้างตัวละครที่มีขนาดใหญ่ได้โดยที่ ใช้พื้นที่น้อยนะครับ อันนี้ผมลองใส่ ลองเล่นตัว ท่าทางของมันด้วยนะครับ ก็ใช้คำสั่ง play เราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนท่าทางการแสดงผลได้นะครับ